วันนี้เรามีเมนูง่ายๆร้อนๆครับซดน้ำและคล่องคอมาฝากครับผมเดี๋ยววันนี้ครับเราทำเป็นไก่สับต้มมะนาวพริกแห้งคั่วครับต้มแบบง่ายๆไม่ต้องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็สามารถต้มให้แซ่บน่าทานแบบนี้ได้เราไปลงมือทำกันเลยครับ เริ่มกันเลยครับอันดับแรกก็ใส่น้ำลงไปก่อนครับน้ำเราใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับหรือว่าประมาณหนึ่งลิตรครึ่งนั่นเองครับผม จากนั้นก็ใส่เป็นซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผมซีอิ๊วขาวประมาณสักครึ่งกระบวยนะครับถ้าเป็นช้อนก็ประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับประมาณสองช้อนโต๊ะครับผมใส่ลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่เค็มยังไงก็เติมทีหลังได้นะครับอย่าเพิ่งใส่เค็มมากเกินไปครับ รอให้น้ำเดือดพุ่งก็ใส่ไก่สับลงไปได้เลยครับวันนี้เราใช้ไก่สับเจ็ดร้อยกรัมนะครับหรือว่าประมาณเจ็ดขีดครับ จะใส่ลงไปเป็นก้อนแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ลงไปทีเดียวนะครับแล้วก็ใช้กระบวยขยี้ให้เป็นไก่สับก็ได้นะครับผม พอเราใส่ไก่สับลงไปสักพักหนึ่งครับก็จะมีฟองอากาศขาวๆลอยขึ้นด้านบนแบบนี้ก็ตักออกบ้างนะครับ ใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาครับ รากผักชีสักห้าต้นครับผม ตามด้วยหอมแดงครับประมาณสักห้าหัวใส่ลงไปนะครับให้หอมครับ ต่อไปก็ใส่เห็ดลงไปได้เลยครับวันนี้เราใช้เป็นเห็ดเมจิขาวสองร้อยกรัมนะครับหรือว่าสองขีดครับชอบมากก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับใช้เป็นเห็ดฟางหรือว่าเห็ดออรินจิก็ได้นะครับผม ใส่เห็ดลงไปแล้วรอให้เดือดสักครู่หนึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเห็ดนั้นสุกง่ายนะครับไก่สับก็เหมือนกันครับผมสุกง่ายเหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็จะใส่พริกแห้งคั่วลงไปหนึ่งช้อนครับพริกแห้งนำมาคั่วให้หอมก่อนนะครับแล้วก็ตำให้ละเอียดนำมาใส่นะครับตามด้วยใบผักชีฝรั่งครับสักหนึ่งกำมือนะครับหรือว่าใครชอบมากเนี่ยก็ใส่มากได้ใส่มากหอมมากครับ ผักชีครับอีกสักหนึ่งกำมือเหมือนกันครับผม จากนั้นครับก็จะมีพริกแห้งคั่วนะครับเราไม่ต้องตำหมดนะครับก็ใส่ลงไปเป็นเม็ดๆด้วยนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาวครับผมใส่ลงไปสักสองกระบวยนะครับถ้าชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มได้นะครับชิมก่อนก็ได้ครับผมชิมแล้วก็ใส่ได้ตามความชอบของเรานะครับ เอาละครับ ก็จะได้ต้มแซ่บไก่สับมะนาวใส่พริกแห้งคั่วนะครับ ต้มแบบหอมๆนะครับผมแซ่บจี๊ดสะใจครับ ชอบรสชาติใดเป็นพิเศษก็เพิ่มเติมได้ครับ ชอบเปรี้ยวเติมเปรี้ยว ชอบเค็มเติมเค็มนะครับ ชิมก่อนนะครับ ชิมแล้วก็ตามชอบของเราได้เลยนะครับ เราจะเน้นแบบว่าต้มแบบง่ายๆเนาะ เราไม่ต้องใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็สามารถต้มให้น่าทาน ให้ออกมาสวยหอมน่าทานแบบนี้ได้นะครับ ครับต้มเสร็จใหม่ๆร้อนๆครับผมตักใส่ถ้วยนะครับ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันครับซดน้ำคล่องคลอดีจังครับแบบนี้ครับต้มง่ายๆครับใครชอบวิธีง่ายๆแบบนี้ก็ลองไปทำทานกันได้ครับผมวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณครับ